ดูโทรศัพท์ให้หน่อยนะ ไปอัพคลิป
ชมรมมิตร เพลง
พ่อพ่อขึ้นเรื่องดีแป๊บพ่อเรื่องเห็น เรื่องยาก
เอาเอาเอา
เอาเอาเชิญเชิญเอาแมสออกเอาแมสออกท่านผู้หมวดผู้หมวดเอาแมสออกอาจารย์มา หนึ่งสองสามหนึ่งสอง
พ่ออยู่บ้านพ่อชาลี
หนึ่งสอง
มีมียังลูกมียัง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มางาน
เอาค่อยๆกัน
ไอ้ รถรถกันนะรถก็ใส่นี่เนี่ย รถก็ใส่พวกนี้เนี่ยรถก็ใส่พวกนี้เนี่ย ไม่ตุ้มไม่ตุ้ม
เอาดี ปิดที่ได้เลย
มองกล้องมองกล้องอาจารย์ใหญ่มองกล้อง
ไม่ตรงไม่ตรงไม่ตรง ไม่ตรง
เดี๋ยวมองกล้องมองกล้องไว้ หนึ่งสอง
กินก่อนเลยไม่ต้องกินก่อนเลย
เขาจะยกมือเขาจะเดินเขาจะ
ไปกินในครัวดีกว่า วางไปกินในครัว
แมนแมน
เออกินในครัวก็ได้ไหม
เดี๋ยวส่งตัวมันก็เพิ่มตัวไปเลย
ไว้บนโต๊ะนี่บนโต๊ะเครื่องเสียง
บอกว่าจะเอาส่งต่อกันผู้ใดจับผู้ใดจับงานไป นั่นแหละนั่นแหละลูกแม่เตรียมตัวอยู่ เอาเอาเครื่องดื่มลงมานะครับเครื่องดื่มที่เพิ่มมา เอาไปเลยที่เราอันนี้ของวัดทางห้องเราครับ เอาพวงหรีดลงมาก่อนครับ
ได้เวลานะครับผมเคลื่อนย้าย ร่างของแม่น้อย แม่ต้อยนะฮะแม่ต้อย แม่ต้อยเสียงอีสานนะฮะ ไปที่วัดนะครับ
เอาไก่ตัวนั้นแม่นเบิดอ่ะ ไอ้นี่ขาบอกไปอยู่
บ่มีอยู่ครับอยู่กับที่
ข้าข้าไก่ข้าตั้ง วัดวัดบางสกุลเออวัดบางสกุล
มาเดี๋ยวไปน้ำเด้อ ที่วัดผมมี
เอา
มาพี่อยู่วัดพี่อยู่วัด
ตอนนี้เอามา
โอ้ไปแล้ว หมอนหมอนเดี๋ยวไปน้ำไม่หมอน
เอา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  อันนั้นมืออันนั้นยังมือยังมาเศร้าเนี่ย
เออครับครับ นี่ของตา
ไว้ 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 ปล่อยที่นั่งหน่อยดิ ปล่อย
มามามา มา
ไปเอาตั้งทีเด้อไปวัดนั่นหนึ่งคนที่เหลือเรา เอาตั้งที
ออกจากมาอยู่ที่
ค่อยๆเด้อแกมันมัน
ยกเล็กไหม
ไม่
ยกน้อยไหม
เออ เข้าใจอยู่เข้าใจอยู่เข้าใจอยู่เดี๋ยวเดี๋ยว ใจใจใจอันนั้นก็ต้อง
เดี๋ยวว่าความอันนี้
ไปมารถรถ
เอาไหม
เอาละ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเบิ่งจังหวะมันเงาด้วยแหละต้องเอียงให้
จอดหันบ่ครับ จอดหันบ่รถ
เอามาดิ
เอา
จอดหันบ่รถเลย
ขยับไปข้างหน้านิดนึง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท่านมีผู้ยกเดี๋ยวเดี๋ยว
เคลื่อนระเคลื่อนย้ายนะครับร่างของแม่ต้อยขึ้นรถแล้วนะเพื่อที่จะเดินทางไปที่วัด เดี๋ยวก็จะไปตั้งขบวนเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับ